เหมือนแท้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะฮะแล้วก็ขอเช็คสัญญาณเสียงนิดนึงนะครับว่าสวยงามหรือว่าชัดเจนขนาดไหนนะครับซึ่งน่าจะชัดเจนมากๆเลยนะ โอเคชัดเจนมากๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับวันที่27แล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ นะครับกำลังจะเดินทางไปเที่ยวต้องขอให้เดินทางปลอดภัยและเดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับนะครับเที่ยวให้อย่างสนุกนะครับไม่แย่งกินไม่แย่งใช้อยู่อย่างหรูหรามั่งคั่งทุกท่านเลยทีเดียวนะครับและสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเล็งว่ากำลังออกรถนะครับหลายๆคนเริ่มออกรถแล้วแล้วก็ช่วงปีใหม่พอดีได้ท่องเที่ยวแน่ๆนะครับแต่หลายๆคนก็อยากจะปกป้องรถก่อนที่เราจะพารถคันโปรดหรือรถคันรักหรือรถป้ายแดงของเราออกไปลุยกับสภาวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถที่ใช้แล้วก็ตามสำหรับคันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เป็นรถที่ไม่ได้รถใหม่นะครับแต่เป็นรถที่ค่อนข้างสีหายากมากแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยากจะนำรถคันนี้มาปกป้องดูแลแต่ว่าที่จริงเนี่ยคันนี้ลูกค้าไม่ได้เอาออกไปไหนนะแต่อยากจะทำเพื่อให้สีของเขายังคงอยู่ซึ่งหลายๆจุดเริ่มมีรอยหินกระแทกแล้ว แต่สามารถแก้ไขได้จะบอกว่าหลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้าลูกค้ากลับไปเคลมหรือไปทำสีมาผมยินดีทำให้ใหม่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่บริการปกติอยู่แล้วสำหรับคันนี้ Audi A5 นะครับเป็นตัว S-Line ตัว4ประตูนะแต่สีเนี่ยปกติเนี่ยทำไมถึงเขียนว่าสีพิเศษปกติเนี่ยสีเทาลัมโบหลายๆคนที่บอกสีเทาลัมโบอันนี้มันไม่ใช่เทาลัมโบนะครับดูดีๆมันจะไม่เหมือนสีเทาลัมโบแล้วก็ไม่เหมือนสีของ Civic ไม่เหมือนสีของ Audi R8 ตัวใหม่ มันจะคล้ายๆกับเป็นตัวเดียวกับ Audi TT RS นะสีตัวนี้ซึ่ง จะบอกว่า ทำสียากมากแต่เวลาเคลือบแก้วแล้วสวยงามมากๆแล้วก็โดดเด่นสะดุดตากว่ารถชาวบ้านไปดูได้เลยถ้าผมพูดแล้วเนี่ยหลายๆคนออกไปดูได้เลยว่าสี Audi จะเป็นเอกลักษณ์มากๆจะไม่ค่อยเหมือนกับสี ของรถรุ่นอื่นๆซึ่งเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วโปรแกรมที่ดีที่สุดนะครับลูกค้าเข้ามาถึงร้านก็บอกว่าขอตัวที่ดีที่สุดแน่นอนครับที่ร้านเราจะมีอยู่1แพ็กเกจก็คือ Super Coat แต่ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วใดๆลงไปไงก็ตามนะครับเราจะต้องเตรียมผิวก่อนเพราะว่าการเตรียมผิวเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเคลือบแก้วไว้แล้วเนี่ยอะไรที่มันจะไม่ออกมันจะอยู่อย่างนั้นคงโดนถาวรไปเลยถึงแม้ว่ามันจะขัดได้ในอนาคตก็ตามแต่ว่าเราจะเสียเวลาทำไมนะครับสำหรับคันนี้นะ เราพามาดู ขั้นตอนการที่จริงอ่ะขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละที่จริงผมมาไม่ทันนะครับเพราะก่อนหน้านี้เริ่มการเตรียมผิวไปแล้วผมขอกลับกล้องมาอยู่ด้านหลังเพื่อให้เห็นความสวยงามนะครับของรถที่ทำการเตรียมผิวเท่านั้นนะยังไม่ได้เคลือบนะครับสำหรับคันนี้นะ Audi A5 นะฮะตัวนี้เป็นตัว S Line นะยังไม่ใช่ RS นะครับแต่ว่ารูปทรงของเขานี่คือจะบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์ดึงดูดนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายใครเห็นก็ต้องเหลียวนะครับเพราะว่ารถเขาดูสปอร์ตมาก ดูดิดูไฟหน้านะครับกระจังนงกระจังหน้าตอนนี้เราเตรียมผิวไปได้ทั้งหมดจะ 100% แล้วเหลือเก็บงานเล็กน้อยอย่างที่ผมบอกนะเห็นป่ะพวกโลนหินสะเก็ดมาแล้วเนี่ยพวกนี้มันเก็บไม่ทันแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกค้าได้เกิดไปทำสีกลับมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเคลือบแก้วในชิ้นต่างๆที่ไปเคลมมาให้ได้ใหม่ฟรีนะครับนี่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งปั๊มมาเลยนะสวยงามมากครับแม็กเราก็เคลือบนะครับปั๊มเราก็เคลือบนะครับมือเราสามารถล้วงเข้าไปได้ผมจะเคลือบให้ลูกค้าทุกคันนะครับตัวสีรถนะสวยงามจริงก่อนหน้านี้จะมีรอย จากการใช้งานก่อนหน้านี้คันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนครับไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้ขัดเตรียมผิวซะแบบรถใหม่ป้ายแดงหันแล้วมันเหลียวเลยทีเดียวเอ้ยมันเพิ่งออกเหรอรุ่นนี้มันไม่มีขายแล้วนี่สีอย่างนี้มันหมดแล้วนี่นะแน่นอนนะครับสีนี้ไม่มีขายแล้วนะจะบอกว่าถ้าจะมีขายส่วนใหญ่ที่ผมเห็นจะออกฟ้ากว่านี้นะครับหรือว่าถ้ามีเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ปีล่าสุดมันจะเป็นปี 2021 นะครับอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าสวยงามจัดจริงๆนะครับเนี่ยรู้เลยนะครับว่าใครเป็นเจ้าของนะครับนี่ครับขอบคุณ เจ้าของด้วยครับผม Call Decision Team นะครับอันนี้สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่ม เตรียมเคลือบแก้วนะครับกับ Audi นะครับ A5 S Line คันนี้โหผมชอบท่อเขามากเลยดูดิ ท่อเบลเลอร์เลยสวยงามออกแบบมาสวยมากๆคู่กับไฟหน้าสุดๆนะฮะอันนี้ล้อ BBS นะครับขอบอยู่20นะ20นะครับล้อหลัง275ไม่เล็กเลยนะครับ งานนี้ไม่เล็กนะวินะฮะไม่เล็กแน่นอนครับ275นี่เบลเลอร์เลยครับแล้วก็ ปั๊มเบรกเดี๋ยวตัวล้อเนี่ยเราก็เคลือบนะครับแล้วก็มีปั๊มเบรกหน้าที่เปลี่ยนมาพาดูปั๊มเบรกหน้า เป็นของ AP นะครับ นี่ส่วนผมไม่ค่อยเห็นเลยนะจะบอกว่าไม่ค่อยเห็นเห็นน้อยมากๆกับ AP นะครับรุ่นนี้นะน่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับดูจานเบรกสวยงามนะครับสมรรถนะดีกว่าเดิมด้วยนะลูกค้าบอกดีกว่าเดิมดีกว่าของ Audi ด้วย Audi นี่ก็สวยงามมากนะมาเจอนี้สวยกว่าอีกสวยจริงๆนะครับโอเคอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ ขอทำการเคลือบนะครับตอนนี้ทำเป่าได้เลย ยังเป่าไม่เสร็จยังเป่าฝุ่นไม่เสร็จนะครับวันนี้จะมีงานอยู่หลายอย่างนอกจากในส่วนของงานเคลือบแก้วแล้วยังมีเดี๋ยวผมต้องส่งรถอีกหนึ่งคันข้างหน้า CLS เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดในช่วงบ่ายเพราะว่าจะได้แตกต่างช่วงเวลานิดนึงวันนี้มีคันนี้นะครับแล้วก็มีส่งงาน รถที่ติดฟิล์มแต่กันลอยไปนะครับวันนี้ผมขอพามาดูคิวงานก่อนแล้วก็พาไปดูรถหรือว่าจะไปดูกันเลยไปดูกันเลยก็ดีนะไปดูตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนงานวันนี้นอกจากในส่วนของการเคลือบแก้วแล้วนะฮะมิกกี้ก็ยังมีในส่วนของการ maintenance ปกติอยู่แล้ว มีรถเข้ามา maintenance นะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งในส่วนของการติดฟิล์มคันที่ติดฟิล์มกันร้อนนะครับแต่ว่าจะเลือกเป็นฟิล์ม Huber Optic นะครับ รอบคันกำลังรอช่างมานะครับแล้วก็ในส่วนของคันนู้น Raptor ยังเหลือเคลือบแก้วอีกหนึ่งเบอร์หลังจากที่ไปเคลมสีมาเรียบร้อย Raptor คันนี้เป็น Raptor คันสีเทาที่อยู่ในขาวนะที่หาอะไรหานานๆวันนี้ได้ขับแล้วดีใจกับลูกค้าด้วยได้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันตอนนี้ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดส่งงานให้นะกับรถ Mercedes-Benz CLS สีดำคันนี้นะครับผมขอกลับกล้องไปด้านหลังจะได้เห็นว่าความเงาหลังจากที่ติดฟิล์มไปแล้วเป็นยังไงเห็นไหมครับ ติดฟิล์มแล้วดูเหมือนไม่ติดนะครับก็อย่างนี้นี่เองนะครับเราก็พามาดูกันนะครับว่าหลังจากติดแล้วเป็นยังไงนะครับก็สวยงามน่าดูน่าชมเลยทีเดียวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะพา คันนี้นะครับไปตรวจงานกลางแดดด้วยแล้วก็ส่งงานกันให้สวยงามเรียบร้อยนะครับกับอีกคันหนึ่งนะฮะ ที่ ขอบคุณทีมงานของทาง Lucky Speed ด้วยที่ สละเวลานะครับมาทำคันนี้นะครับรัดคิวไปหลายคนเหมือนกันนะครับจะบอกเลยว่ารัดคิวนะครับทั้งสติกเกอร์ทั้งติดฟิล์มใส่กันรอยต้องขอขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าคันนี้ก็จองก่อนเข้างานมาอาทิตย์หนึ่งนะแต่ว่าช่วงปีใหม่ที่ผมบอกนะครับงานทุกช่างไม่ว่าช่างไหนจะงานเยอะมากช่างสีช่าง wrap ช่างเคลือบแก้วทุกคนงานเยอะหมดแนะนำต้องจองคิวก่อนนะผมยังเหลือคิวให้กับลูกค้าที่อยากจะเคลือบแก้วได้อีกประมาณ1คิวนะอันนี้ผมแจ้งไว้เลยนะด้านหลังจากนี้ผมก็จะไม่รับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าลูกค้าปีใหม่เริ่มจองเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ผมจองบอกไว้ก่อนเลยโอเค หลังจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวมิกกี้ก็คงขอไปส่งงาน ช่วงบ่ายกับคันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าหลังจากที่ส่งงานแล้วเป็นยังไงวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยขอลาทำงานต่อก่อนสวัสดี